เศรษฐกิจนอกกราฟ เศรษฐกิจเข้าใจง่าย สไตล์ KKP Research
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการเศรษฐกิจนอกกราฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นหนึ่งที่น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญในปีนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนคงทราบนะครับปีนี้เป็นปีที่มีการเลือกตั้งในหลายประเทศทั่วโลกนะว่ากันว่า 60% ของ GDP โลกนะครับจะมีการเลือกตั้งกันแล้วก็เป็นปีที่มีประชาชนได้ออกเสียงทางประชาธิปไตยนะครับเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์โลกครั้งหนึ่งเลยนะครับและการเลือกตั้งที่น่าจะเป็นที่จับตามากที่สุดนะครับก็คือการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีนี้นะครับวันนี้เราเลยอาจจะมาคุยกันว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะครับมันสำคัญยังไงแล้วมันมีผลอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนบ้างนะครับนี่ผมขออนุญาตเริ่มประเด็นแรกก่อนเลยนะครับอยากจะเล่าพื้นฐานนิดนึงนะครับว่าเวลาเราพูดถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษใช้ว่า
ครับผม
United States of America ใช่ไหมครับแล้วก็หมายความว่ามันเป็นระบบการเมืองนะครับที่เป็นระบบของรัฐ รวมกันขึ้นมากลายมาเป็น Federal นะครับเป็นรัฐบาลในสหรัฐเนี่ยมีรัฐบาล2ระดับนะครับก็คือรัฐบาลระดับ Federal นะครับ government นะกับรัฐบาลระดับรัฐนะครับแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับก็จะมีความสำคัญก็คือมีการเลือกตั้งทั้งระดับ Federal แล้วก็ระดับรัฐไปด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็โอ้ถ้าเกิดใครเข้าโพลเลือกตั้งในปีนี้อาจจะเห็น ballot ที่ยาวมากเลยนะครับถ้าจะจำกันง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับว่าถ้าในระดับ Federal ของสหรัฐเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยก็จะมี3เรื่องนะครับเรื่องที่1ก็คือปัดตัวประธานาธิบดีเองนะครับซึ่งจะมีการเลือกตั้งในปีนี้นะครับพร้อมไปด้วยกันเนี่ยก็จะมีเรื่องของสภาล่างก็คือสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็สภาบนก็คือวุฒิสภานะครับแล้วก็วิธีจำกันง่ายๆนะครับระดับระบบของการเมืองสหรัฐเนี่ยรันอยู่บน เลขคู่นะครับคือปีไหนเป็นปีที่ปีคริสตศักราชที่หาร2ลงตัวเนี่ยปีนั้นจะมีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ทุกๆ4ปีนะครับคือปีไหนที่เลขปีเนี่ยหาร4ลงตัวนะครับปีนั้นจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับ แล้วก็พร้อมกันไปเนี่ยในปีที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งสภาล่างแล้วก็สภาบนไปด้วยนะครับก็เพราะว่าสภาล่างเนี่ยนะครับมีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย435 คนนะครับเป็นตัวแทนจากแต่ละรัฐนะครับแล้วก็แต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีจำนวน สมาชิกสภาล่างเนี่ยนะครับไม่เท่ากันตามจำนวนประชากรนะครับส่วนสภาบน นะครับมีอายุ 6 ปีนะครับทุกๆ 2 ปีเนี่ยจะมีการเลือกตั้งกัน1ใน3นะฮะแล้วก็มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ย100 คนนะจำกันง่ายๆว่า สหรัฐเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 50 รัฐนะครับแต่ละรัฐเนี่ยมีสมาชิกของสภาบนเนี่ยเท่ากันคือ 2 คนนะครับงั้นสรุปก็คือ ในทุกๆ 4 ปีที่มีเลือกประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะเราก็จะมี 1 คือเลือกประธานาธิบดีอยู่แล้วนะครับ2ก็คือเลือก สภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างนะครับ435 คนนะครับแล้วก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสภาบนเนี่ยนะครับอีก1ใน3นั้นปีนี้ก็เป็นงั้นนะครับก็คือมีทั้งการเลือกตั้งประธานาธิบดีการเลือกตั้งสมาชิกสภาล่างนะครับแล้วก็เลือกตั้งสมาชิกสภาบนแถมกันไปด้วยเนี่ยในบางรัฐก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีการเลือกตั้งสมาชิกของรัฐด้วยที่จะมีการออกกฎหมายในระดับรัฐนั้นๆนะครับงั้นก็ฟังดูเนี่ยมันก็เป็นการเลือกตั้งที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเหมือนเหตุการณ์ที่ คนสหรัฐอเมริกาเองก็แล้วก็คนทั่วโลกนะครับก็คงจะต้องติดตามเพราะว่ามีผลในแง่ของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเมืองทั้งระดับของประธานาธิบดีนะครับแล้วก็เรื่องของสภาทั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็สภาบนด้วย
ถ้าใครที่ติดตามนะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้เองเนี่ยถึงแม้ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับแต่ว่ากระบวนการก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ต้นปีนี้เลยแล้วก็ลากยาวไปจนถึงตรงนั้นและกว่าจะได้ประธานาธิบดีจริงๆเนี่ยก็ต้องไปต้นปีหน้าเลยในเดือนมกราคมนะครับทีนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าคร่าวๆนะครับว่ากว่าจะได้ประธานาธิบดีสหรัฐมาเนี่ยกระบวนการมันขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆแล้วมันน่าจะมี4ขั้นตอนหลักๆด้วยกันนะครับก็คือว่าถ้าใครที่ติดตาม การเมืองสหรัฐเนี่ยก็จะรู้ว่าการเมืองสหรัฐเนี่ยมันมีความเป็นระบบ2พรรคใหญ่ด้วยกันนะครับทีนี้เองเนี่ยในขั้นตอนแรกเองเนี่ยก็คือว่าแต่ละพรรคเองเนี่ยจะมีการ ค้นหานะครับว่าตัวแทนพรรคที่จะไปลงสมัครเป็น presidential candidate นะครับหรือว่าเป็นตัวแทนพรรคที่ลงเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยคือใครนะครับในขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่า primary หรือว่า caucus นะครับก็คือว่าสมาชิกพรรคเดโมแครตหรือสมาชิกพรรคริพับลิกันเองในแต่ละรัฐเองเนี่ยจะมีการเลือกว่าจะส่งใครไปเป็นตัวแทนนะครับและแต่ละรัฐเองเนี่ยก็จะมีจำนวน delegate ไม่เท่ากันก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนประชากรนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแล้วอย่าง ไอโอวา caucus นะครับก็คือในรัฐไอโอวาเองเนี่ยก็มีการโหวตแล้วว่าพรรคเดโมแครตจะเป็นใครพรรคริพับลิกันจะเลือกใครใช่ไหมครับแล้วมันก็จะวนแบบนี้ไปในทุกๆรัฐ นะครับและพอทุกรัฐมีการทำ primary หมดเนี่ยมันก็จะได้ว่าจำนวนเสียงที่จะให้ใครเป็นแคนดิเดตเนี่ยใครได้มากที่สุดและคนนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นแคนดิเดตนะครับและพอ primary จบเนี่ยนั่นคือขั้นตอนที่1เนี่ยนะครับมันก็จะไปที่ขั้นตอนที่2ก็คือการเสนอชื่อ ว่าใครจะเป็น candidate จริงๆนะครับในที่เขาเรียกว่า National Convention นะครับก็คือว่าแต่ละพรรคเองเนี่ยก็จะจัด National Convention ของตัวเอง Democrat ก็จะจัด National Convention ของตัวเอง Republican เองเนี่ยก็จะจัด National Convention ของตัวเอง เพื่อเสนอว่าใครเป็น presidential candidate ที่จะ เป็นตัวแทนของพรรคนั้น แล้วก็จะมีรวมถึง vice presidential candidate ด้วยนะครับที่จะไปอยู่ใน ballot ว่าจะเลือกใครนะครับนั่นคือขั้นตอนที่ 2 ซึ่งน่าจะจบในช่วงประมาณเดือนกรกฎานะครับแล้วก็เดือนสิงหาคมเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าใครเป็นตัวแทนนะครับก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนที่ 3 ก็คือขั้นตอนการเลือกตั้งจริงๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะครับว่า พลเมืองสหรัฐเองก็จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับว่าใน ballot เนี่ยเขาจะเลือกใครระหว่างตัวแทนของพรรคเดโมแครตหรือว่าตัวแทนของพรรครีพับลิกันแล้วพอผลเลือกตั้งออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะไปถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่เรียกว่า Electoral College นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วการเมืองสหรัฐด้วยความที่ มันเป็นระบบสหพันธรัฐไม่ใช่ระบบรัฐเดี่ยวแบบที่เราเห็นในหลายประเทศเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยนะครับการเมืองสหรัฐเนี่ยเขาจะไม่ค่อยสนใจ popular vote เท่าไหร่นะครับแต่เขาจะดูว่าในแต่ละรัฐเองเนี่ย เสียงของแต่ละรัฐเองเนี่ยมันจะมีจำนวน เสียงที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่ารัฐนั้นเนี่ยนะครับมีจำนวนสภาผู้แทนราษฎรกี่คน มีสวกี่คนนะครับรวมกันเนี่ยรัฐนั้นก็จะได้เสียงนั้นไปนะครับซึ่งมันเป็นระบบ electoral college เนี่ยก็คือว่าเป็นระบบที่เราไปเลือก ผู้เลือกอีกทีหนึ่งนะครับแล้วพอแต่ละรัฐ จะมีจำนวนต่างกันอย่างแคลิฟอร์เนียมี 55 เท็กซัสมี 38 ก็ขึ้นอยู่กับว่าประชากรในแต่ละรัฐเนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วพอสมมุติว่าใครที่ได้ถึง 270 เนี่ยก็คือเป็นคนที่ชนะเลือกตั้งเนี่ยไอตอนเดือนมกราคมของปีหน้าปุ๊บเนี่ยนะครับ คนที่เป็น electors ก็จะไปเลือกว่าใครเป็น presidential candidate ตาม mandate ที่เขาได้มาในรัฐนั้นนะครับแล้วพอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ president ก็ขึ้นมาเป็นได้รับการเขาเรียกว่า inaugurate นะครับในช่วงเดือนมกราคมว่าการเป็น president เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอน การเลือก president เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยาวนานนะใช้เวลาเกือบปีกว่าจะได้ president คนใหม่มานะครับแต่ว่าในปัจจุบันเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรายังอยู่ในช่วงต้นของกระบวนการนี้นะครับก็คือเรายังอยู่ในช่วงว่าแต่ละพรรคจะเลือกใครในขั้นตอนนี้เนี่ย
จริงๆก็ฟังดูน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทรัมป์ก็ 77 นะไบเดน 81 นะอยู่กันอีก 4 ปีนี้ก็น่าจะเป็น president ที่แก่ที่สุดกันทั้งคู่เนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะเป็น rematch กันได้จริงๆนะครับอย่างที่ <coughs> เคนว่านะครับกระบวนการเลือกตั้งเนี่ยจริงๆมันยาวมากนะครับประมาณสักปีหนึ่งกว่าจะได้ประธานาธิบดี ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราต้องเห็นการต่อสู้กันระหว่างตัวแทนพรรคกันก่อนใช่ไหมครับแล้วก็กว่ากระบวนการจะจบเนี่ยพูดถึงกรกฎาสิงหานี่เพิ่งจะเดือนกุมภาตอนต้นๆเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นแล้วว่าทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับเห็นผลค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าใครจะเป็นตัวแทนพรรคทั้งสองพรรคนะครับในฝั่งของเดโมแครตเองเนี่ยนะครับปกติเนี่ยนะครับถ้าคนที่เป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ถอนตัวจากการเป็นตัวแทนพรรคนะครับมักจะได้ตามมารยาทนะได้เป็นตัวแทนพรรคนะครับงั้นใครที่เป็น strong candidate เนี่ยก็มักจะไม่ค่อยไปแข่งกับประธานาธิบดีเท่าไหร่เพราะงั้นตอนนี้เราดูเนี่ยไบเดนเนี่ยก็ชนะ primary มาแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างแน่นอนแล้วนะว่าน่าจะเป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะก่อนนะครับ ส่วนพรรครีพับลิกันเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าทรัมป์เนี่ยนะครับก็ยังเป็นตัวแทนต้องใช้คำว่าขวาจัดใช่ไหมฮะเพราะว่าจากที่เขาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ใช้ Make America Great Again แคมเปญอะไรต่างๆเนี่ยเสียงของคนที่เป็นรีพับลิกันเนี่ยก็ยังมีความนิยมในตัวทรัมป์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเราเห็น primary ไป 2 ครั้งนะครับเราก็เริ่มเห็นตัวแทน แคนดิเดตต่างๆเนี่ยเริ่ม drop out ไปทีละคนนะครับวันนี้ก็ดูจากคะแนนความนิยมเนี่ยก็ค่อนข้างแน่ใจแล้วว่าทรัมป์ก็น่าจะมาเป็นตัวแทนของพรรครีพับลิกันเหมือนกันนะครับงั้นตอนนี้ยังไม่ทันถึง July August เลยนะครับวันนี้เราน่าจะเริ่มเห็น ทั้งสองคนเนี่ยกลายเป็นใช้คำว่าเป็นน่าจะเป็นว่าที่ตัวแทนของพรรคได้แล้วงั้นเราจะเริ่มเห็นการ หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีการชนกันมีคนท้าทายกันระหว่างทรัมป์กับไบเดนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่ขึ้นได้ค่อนข้างเร็ว
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่ามันก็จะกระทบในเรื่องของแนวโน้มของผลการเลือกตั้งด้วยนะครับว่าผลที่ตัดสินออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยทีนี้ถ้าจะสรุปให้ท่านฟังเนี่ย ดูว่าอัปเดตประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทรัมป์เนี่ยนะครับเขาโดนตั้งข้อหาอยู่ประมาณ4เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องที่1เนี่ยพี่น้าบอกไปแล้วก็คือหลังจากเหตุการณ์ที่พาไป ยุ
ยุยงนะ
ยงปลุกปั่นให้คนไปบุกแคปิตอลในปี 2021 เนี่ยเพราะว่าตัวเองแพ้เลือกตั้งเนี่ยนะครับมันก็เป็นอันที่สำคัญมากนะครับแล้วอาจจะมีเรื่องที่ว่าไปปลุกปั่นว่าเฮ้ย election การเลือกตั้งในจอร์เจียเนี่ย มันฟาวมันไม่ มันไบเดนไม่ได้ชนะจริงหรอกอะไรเงี้ยมันก็จะมีคดีพวกนั้นด้วยแล้วก็อาจจะมีสัก2คดีที่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเอกสารลับที่ตัวเองเอาไปไว้ที่บ้านแล้วหาไม่เจอหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเคสนั้นแล้วก็เคสสุดท้ายจะเป็นเรื่องของการติดสินบนการให้เงินที่ ให้เป็นจากคดีในนิวยอร์กเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นอีกอันหนึ่งมันก็จะมี4อันใหญ่ๆนะครับแต่ว่าตัวที่สำคัญจริงๆเนี่ยคือคดีเรื่องของ January 6 แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐโคโลราโดเองเนี่ยออกมาบอกว่าทรัมป์เนี่ยไม่สมควรที่จะอยู่ใน ballot หรือว่าบัตรเลือกตั้ง นะครับทีนี้เองเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยไปถึงศาลสูงสุดของอเมริกาหรือว่า Supreme Court นะครับว่าเขา ว่า Supreme Court เองเนี่ยต้องมา ต้องมาดูว่าเนี่ย จากสิ่งที่รัฐโคโลราโดตัดสินเนี่ยนะครับ มันผิดหลัก ของรัฐธรรมนูญไหมว่าคุณสามารถ ตัดชื่อคนหนึ่งออกจากบัตรเลือกตั้งได้ไหมนะครับในบัตรเลือกตั้งที่เลือกประธานาธิบดีเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันมีความไม่แน่นอนค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการทางการศาลแต่ว่าผู้พิพากษาเนี่ยเขาจะตัดสินยังไงนะครับทีนี้เองเนี่ยผมจะเดาว่า
อืม
Supreme Court ของอเมริกาเองเนี่ยเขาอาจจะไม่อยาก ลงไปตัดสิทธิ์ทรัมป์ออกจากบัตรเลือกตั้งเพราะว่ามันคงมีผลกระทบค่อนข้างเยอะต่อเรื่องของกระบวนการทางประชาธิปไตยแล้วก็ต้องบอกว่าทรัมป์เองเนี่ยก็ค่อนข้าง popular ในกลุ่มคนหลายๆส่วนเหมือนกันเพราะงั้นการที่จะไปตัดสิทธิ์เขาออกไปโดยที่ทรัมป์เองเนี่ยยังไม่ได้ถูกตัดสินว่าเป็นคนผิดจริงๆแค่กำลังเจอข้อกล่าวหาเนี่ยนะ ผมว่า Supreme Court ของอเมริกาเองเนี่ยคงจะไม่ไปตัดสิทธิ์เพราะงั้นถามว่ามีโอกาสที่ทรัมป์จะไม่ได้อยู่ในบัตรเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ไหมก็มีแต่เรายังเชื่อว่าเนี่ยโอกาสตรงนี้ยังค่อนข้างน้อยพอสมควรนะครับเพราะงั้นเราก็ยังคิดว่า
อืม
ในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราก็น่าจะยังเห็น
ครับ
ว่าเป็นทรัมป์กับไบเดนอยู่ นะครับ
นะครับฟังดูทรัมป์ก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะเกี่ยวเรื่องของกฎหมายนะครับไบเดนเองก็มีปัญหาว่าโอ้โหอายุเยอะพอสมควรนะครับหลายคนบอกว่าจะทำงานไหวไหมนะครับหรือเรื่องสุขภาพจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าไปดูคะแนนความนิยมเนี่ยก็ต้องบอกว่าไบเดนเองเนี่ยก็มี disapproval rating นะครับหรือว่าคะแนนความไม่นิยมนะครับในฐานะที่เป็นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่เนี่ยนะครับค่อนข้างแย่เลยนะครับเรียกว่าสูงที่สุดนะครับในบรรดาประธานาธิบดีที่ดำรงตำแหน่งอยู่นะครับรองอยู่คนเดียวก็คือไอเซนฮาวเวอร์สมัยนู้นเลยนะครับงั้นแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือคามาลาแฮร์ริสซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีเองเนี่ยก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับงั้นก็ไม่ได้หมายความว่าโอ้ทรัมป์เจอคดีเยอะจะแพ้การเลือกตั้งว่าไบเดนเองก็มี
ครับ
issue ของตัวเองเหมือนกันนะครับทีนี้ข้ามมาอีกนิดนึงคือนโยบายของทั้งสองคนเนี่ยลองมาดูสมมุติเรา assume กันว่าทรัมป์กับไบเดนเนี่ยจะเป็น rematch สำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งนี้ เคนคิดว่ามันจะมีนโยบายอะไรที่จะมากระทบเรื่องต่างๆได้ไหมสมมติถ้ามองในแง่ของ geopolitics หรือเรื่องอื่นๆเนี่ยเคนมองว่าอะไรเป็นเรื่องสำคัญไหมครับ
คือผมว่า ถ้าสมมติว่าทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเรื่องที่น่าจะมีผลเยอะมากๆเนี่ยคือเรื่อง geopolitics แน่นอนนะครับเพราะว่า
อืม
เราเห็น ในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันก็มีความขัดแย้งค่อนข้างเยอะทั้งในทะเลแดงนะครับความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่านในอิรักหรือว่าซีเรียที่ก็มีการยิงกันอยู่เนี่ยครับมันผมว่าพอเป็นทรัมป์ปุ๊บเนี่ยไอสมรภูมิตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะรุนแรงได้มากกว่านี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอย่างอิหร่านเนี่ยมันค่อนข้างชัดว่า จุดยืนของทรัมป์กับอิหร่านเนี่ยมันค่อนข้างแข็งข้อมากๆนะครับว่าสหรัฐเองเนี่ย anti อิหร่านมากๆในยุคของทรัมป์นะครับเพราะงั้น สิ่งที่หลายคนกังวลเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติทรัมป์ได้กลายมาเป็นประธานาธิบดีปุ๊บเนี่ยแล้วตัดสินใจคว่ำบาตรอิหร่านเพิ่มเติมนะครับไม่ให้อิหร่านเนี่ยส่งออกน้ำมันออกมาอีก หรือ worst case เนี่ยกรณีเลวร้ายที่สุดเนี่ยคือยิงใส่ loading facility ของอิหร่านเนี่ย ผมว่านั้นคือเป็น risk ที่สูงมากที่นอกจากจะทำให้ความขัดแย้งตรงนี้เนี่ยมันทวีความรุนแรงไปได้อีกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีความเสี่ยงต่อเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับถ้าเป็นในแง่ของถ้าสมมติว่าทรัมป์เข้ามานะครับแล้วผมว่าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนอกจากเรื่องของ
อืม
geopolitics นะครับว่าถ้าสมมุติได้ทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับมันจะมีผลยังไงนะครับ
จริงๆก็ต้องรอดูนะครับว่านโยบายเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าเราเห็นจากการเป็นประธานาธิบดีครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับทรัมป์ถ้าจำได้เนี่ยเป็นคนสร้างคำว่าสงครามการค้าหรือ trade war ใช่ไหมตอนที่ไป
ครับ
ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้านำเข้าจากจีนนะครับรอบนี้ทรัมป์ก็เริ่มโยนระเบิดแล้วนะครับบอกว่าถ้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะฮะจะขึ้นภาษีนำเข้าจากสินค้าจากจีนเนี่ยขึ้นไปถึง 60% นะ
60%
รอบที่แล้วเนี่ยขึ้นไป 25% นี่ทำโลกปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกับจะขู่ไปอีกว่าโอ้จะกดดันจีนให้อย่างมากเลยนะครับแล้วก็พูดถึงว่าอาจจะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าทุกชนิดเนี่ย
ครับ
10% นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันทำให้ กระแสเรื่องของการค้าการลงทุนเนี่ย เปลี่ยนภาพแน่นอนนะเพราะเราเห็นตั้งแต่รอบที่แล้วที่เขาเริ่มสงครามการค้าเริ่มกีดกันจีนอะไรต่างๆเนี่ยกระแสเรื่องของการลงทุนเรื่องของ reshoring nearshoring friendshoring อะไรต่างๆเนี่ย กลายเป็นเทรนด์แล้วก็ทำให้ pattern ของการค้าและการลงทุนเนี่ยมันเปลี่ยนภาพไปค่อนข้างเยอะนะครับงั้นอันนี้ก็เหมือนกันอาจจะทำให้สหรัฐเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์แต่ประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับงั้นตรงนี้ก็จะมากระทบเรื่องของการลงทุนในประเทศเกิดใหม่อะไรต่างๆนะครับประเด็นที่2ที่อาจจะมีผลพอสมควรก็คือเรื่องของ immigration นะฮะที่ทรัมป์เองเนี่ยมีนโยบายเนี่ยตรงกันข้ามกับฝั่งเดโมแครตเลยนะครับซึ่งนโยบาย2อันนี้แค่2อันจริงๆรวมถึง geopolitics เมื่อกี้ด้วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกีดกันเรื่องของคนอพยพนะครับซึ่งอาจทำให้ค่าแรงในสหรัฐเนี่ยสูงขึ้นนะครับหรือว่าการขึ้นภาษีนำเข้าเนี่ยก็สินค้าอาจจะแพงขึ้น geopolitics ก็อาจทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย สูงขึ้นได้เหมือนกันมีความเสี่ยงนะครับดังนั้นตรงนี้ดูเหมือนว่านโยบายทรัมป์เนี่ยก็ inflationary หมดเลยนะสร้างทำให้แรงกดดันเรื่องของราคาสินค้าในสหรัฐจะสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็มีคนตั้งคำถามว่าอย่างนี้จะเกิดผลอย่างไรต่อเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยเรื่องของ
อืมครับ
bond yield อะไรต่างๆนะครับก็สังเกตนะครับว่าจริงๆแค่การเลือกตั้งในสหรัฐซึ่งยังมาไม่ถึงนะครับเกิดขึ้นในเดือน November เนี่ยวันนี้เราก็เริ่มต้อง ศึกษาแล้วนะครับว่าถ้าเกิดใครชนะใครขึ้นมาเนี่ยนโยบายจะเปลี่ยนไปอย่างไรเพราะต้องยอมรับว่าสหรัฐเนี่ยก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีอิทธิพลที่สำคัญต่อการค้าการลงทุนแล้วก็การเมืองระหว่างประเทศของโลกนะครับงั้นก็เป็นประเด็นที่เราคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งที่ต้องคอยจับตาดูกันในปีนี้นะครับ
อืมครับ อืม ครับและยิ่งพอผลถ้าดูจากโพลเนี่ยมันดูว่าสูสีคู่คี่มันยังตัดสินได้ยากมากนะครับว่าใครจะชนะเองเนี่ยพอ
ใช่ครับ
พอมันเข้าใกล้ช่วงเลือกตั้งมากๆเนี่ยผมว่าตลาดการเงินเนี่ยมันก็จะ เนี่ยมานั่งคิดเรื่องนโยบายผลกระทบแล้วมันก็อาจจะ react ตามนั้นอาจจะมีความผันผวนเพิ่มมากขึ้นได้
ครับก็รอจับตาดูกันดีๆนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับวันนี้ผมกับเคนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับเศรษฐกิจนอกกราฟในตอนหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับเงินเข้าบัญชีไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน KKP Mobile และกรอกโค้ดนี้
กำลังมองหาแอปลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลย KKP Mobile แค่ดาวน์โหลดก็มีพร้อมให้ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์จากทั้งโลก พร้อมรับบทวิเคราะห์อัปเดตสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุน ที่นี่ที่เดียว ดาวน์โหลดเลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile